อ้าวรูหลังนี้เป็นยังไงมั่งสบายดีไหม อ้าว อ้าวคืออยู่คืออยู่ คืออยู่คืออยู่อ้าวโอ้แข็งแรงเดี๋ยววะ
อยู่บ่ละป่า ใส่ละ
คืออยู่คืออยู่ มึงเม็ดลึกๆ
โอ
โอ้้ โอ้โหไซส์เอกเลย ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ใส่งามบ่ป่า
โอ้โหนี่ไซส์ใหญ่ ตัวเดียวล่ามกินทั้งบ้านเลย
โอ้ เอาลงทางผีนะจะงามๆนะ
สวยงามสวยงาม
มาทางไฟนะเออ ป่าปั่น
ทานปั่นกับมันอยู่ นี่มันชอบกินทั้งนี้ละ
ขนาดแขนพระมัดใส่เบ็ดได้นี่
อืม ใส่เบ็ดแล้วเหนียว เก็บไปหลายก็เหลือหน่อยเลยวะ
ตัวใหญ่กว่าหมูบ่ป่า
ไหนก็พูดเนี่ย
ใหญ่กว่าหมูได้ใส่ตัวนี้เนาะ
เงิน อืม
ใส่กว่าหมูที่เคยได้มานะ
เอ้ บอกว่าปลากระแกบก็ปลาปลาดุกเลยวะ อืม ปวดไม่ได้ โอ้ยาวด้วย ดุกหมาไอ้ปลาคอหรือปลาดุกนี่โอ้โห อะไรจ๊ะเอ๋ไอช่อนไอช่อน โตดูไงเป็นไอ
โอ้ยมันมัน ปลาคอบ่
ดูไงเป็น ดูไงเป็นพิษดุก
โอ้ยของแท้
พิษช่อน เอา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 
นี่โอ้ดีดเดียวเดียว
จะนึกว่ามันจะหลุด อือหือตะเอ๋ จะหลุดไงเนาะ
ใส่น่ารัก
แต่น่ารักน่ารักไซส์วัยรุ่น ไซส์วัยรุ่นไซส์วัยรุ่น
หนึ่งแต้ม
เห็นไหมเห็นไหมถ้าไม่มา ก็ถึงพรุ่งนี้เช้ามันก็โอ้โหอันนี้กงข้องโล่งแล้วจะอยู่ไหมเนี่ย เรามาลุ้นด้วยกันดูดิ อยู่ไหมพี่น้อง โอ้โหมันดึงไปจนลึกเลยนะเนี่ย
ปลาคอไอ้
เออ
ปลาคอ รุ่นรุ่น
โอ้ ดึงไปถึงไหนเนาะพ่อเอ้ย
บ่น่าอยู่
เรียบร้อยหลุด โอ้ย ช้าไป ช้าไปแป๊บเดียว
เอามายามสาบบ่
โอ้ยสดร้อนร้อน อ้าว สดสดร้อนร้อนเอาพี่น้องเบิ้งเบิ้ง ตัวน้อยก็ตัวใหญ่เอาเอาเอา เอาโอ้โหเกือบถอนเบ็ดไปว่ะ มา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 
หมูใส่งาม
พิษดุกพิษดุก พิษดุกพิษดุกพิษดุกอีกแล้วสวยงาม
โอ้ ไปไปถึงแจ้งครับวะ โอ้ใส่งามในป่าเนาะ
ใส่สวยใส่สวย มันมินนึงได้นี่ เห็นบ่ขั้นบ่ยามนี่มันดิ้นไปดิ้นมามันก็หลุด เสียตัว นิดหน่อย โอ้ยบ่เอานี่มาโดยเฉพาะเรามาทาง โอ้โหดูสิหลังนี้เป็นไง เยี่ยมดูสิ โอ้โหมีแววนึกหนักนึกหนัก ไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ ฟิตช่อนหรือฟิตดุก มาลุ้นดิ ลุ้นช่วยกัน
อย่าว่าหลุดได้เอา
สบายดีไหม
บุญแล้ว
โอ้โหสบายดีโอ้โห ไซส์ big size big size big โอ้โหน้ำหนัก
น้ำหนักเท่าไหร่เลยโอ้โห
น้ำหนักได้
ตัวใหญ่ตัวนี้
เดี๋ยวบอกว่า size big
แต่ว่าเพิ่นในกล้องพี่น้องเพิ่นอาจจะว่าบ่ฮู้ว่ามันใหญ่เนาะ เอาเอามือเอาแขนใส่ในไอ้
อืม
เอาแขนไอ้ไอ้ใส่ใน
โอ้โหเข้า
เออ
เข้ากันเลย
พี่น้องยังสิบ่ฮู้ยังสิแบบ เนาะ
เห็นบ่เข้ากันเลย
เออ
size big size big
ปลาปั่นหมานอีกแล้ว
โอ้ยหลายหลายลาบแล้วนี่ หลายลาบแล้ว
อันนี้คือ
ลาบอิ่มหลายบ้านเลย
ปลาดุกกับบ่ได้ให้อาหารเนาะปลาดุกตามหนองเนาะ
ปลาดุกธรรมชาติ ไม่ได้เลี้ยงไอ้นี่บ่อไม่ได้เลี้ยงเนื้อบ่อธรรมชาติ
อืม
โอ้โหเป็นดินแรงนะดีได้ไหม
<laughs>
บ่อโอ้ยไม่ยังมาได้นี่ ฟิตดุกว่านี่ ฟิตดุกฟิตดุก โอ้โห
อย่าว่าหลุดได้
ของอีกแล้ว แต่มันของแล้วเอาแง้งมาดู เนี่ยมัน ของเนี่ยมันหลุดเนี่ยมันคลองนี่แหละ มันคลองนี่แหละโอ้ย
ใช่ละอู้ เดี๋ยวคนไทยต้องเห็นป่าอยู่
ยังไงวัยรุ่นกำลังลาบอร่อย สายวัยรุ่น
ปลาปันสายลาบ
วิดดุก วิดดุก เนี่ยมันก็กินมินมินเห็นบ่ มันมาซ่ามันก็หลุด